เพราะชีวิตเป็นของเรา
Life has no limit.
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Guitar Road
ถนนของคนดนตรีนะคะ
ฮะวันนี้พาพี่มาที่ไหนอีกแล้วเนี่ย
โอ้ยพี่เราก็ต้องมาปล่อยแก่กันนิดนึงนะคะ
ฮะ
ที่ร้านนี้เป็นร้านเล็กๆอยู่แถวลาดพร้าว
ลาดพร้าวซอยแปด
แปดค่ะแยกสามที่ร้านเพลยาร์ดนะคะ
เพลยาร์ดนะฮะเป็นร้านของเด็กแนวอีกร้านหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจทีเดียว
ใช่ ที่ตอนกลางวันก็แบบวันอื่นๆก็มีพวกคนทำงานก็มาเยอะเพราะว่าที่นี่อาหารอร่อยอะไรเงี้ยค่ะ
คนทำงานใช่ไหม อ่าแต่
แล้วก็เป็นที่นั่งชิลๆดูได้บรรยากาศในร้าน ถ้าคนไม่เยอะบรรยากาศจะดูดีมาก
อืมพามาแล้ววันนี้ไม่ไม่ธรรมดา วันนี้มีงาน
ค่ะวันนี้มีวงมาเล่นคือ
มีงาน
The YERS กับ LOMOSONIC นะคะวันนี้
วันนี้ก็คือ เราตั้งใจจะมาสัมภาษณ์วง The YERS นะฮะซึ่งเป็นวงหนึ่งที่เราภูมิใจนำเสนอเหมือนกันเพราะเป็นวงที่เหมือนเด็กของเด็กแนวเป็นมีแนวของดนตรีของตัวเองนะฮะที่น่าสนใจสำหรับวันนี้จะมีวง LOMOSONIC ด้วยที่จะเล่นกับ The YERS วันนี้นะฮะแต่ The LOMOSONIC เราเคยสัมภาษณ์เขาไปแล้วไง
พลาดแล้วแต่เรายังไม่เคยเขาดูเขาเล่นสดที่มิตรชอบเล่าให้พ่อฟังว่าเวลาวงนี้เล่นสดเนี่ยมันมากๆ
อ่า ใช่ อ่าแต่วันนี้ได้เห็นกันนะแต่วันนี้เราจะสัมภาษณ์ The YERS เป็นหลักเพราะฉะนั้นเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะฮะว่าเขามาถึงกันหรือยังไปดูดีกว่าไป
ตอนนี้สมาชิกวง The YERS ก็เริ่มเดินทางมาถึงแล้วนะฮะ ได้ยินว่า LOMOSONIC จะขึ้นเล่นก่อน คราวที่แล้วเราได้แจมกับพวกเขาไปแล้วแบบอะคูสติก คราวนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศเล่นสดของพวกเขามาฝากกัน
ไม่เคยเข้าใจ
ไม่เคยเข้าใจ
ก็หวังว่าจะถูกใจแฟนคลับเด็กแนวกันนะฮะ ได้ฟังเพลงของ The YERS กันไปแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปพูดคุยกับเขากันดีกว่า